สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นิวก็จะมาร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังตามที่ได้บอกไว้ใน status นะครับ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนของพี่ Da Endorphine ไปฟังกันเลย ใครอาจจะไม่เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นมันเป็นเช่นไร และใครอาจจะเข้าใจผิด และคงคิดไปและคงเข้าใจตามที่เห็น คงมีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ เราอาจจะแยกกันอยู่ ไม่นอนด้วยกันทุกคืนทุกวันอย่างคู่ใคร อย่างน้อยมีเธอที่เข้าใจ แม้จะไม่มีผู้ใดเข้าใจความรักนี้ คงมีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับ วันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะ แล้วก็ยังไม่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอเลยเต็มๆ เพราะว่า <laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำแอะ <laughs> ไงก็เดี๋ยวจะมาร้องเพลงให้ฟังใหม่แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย